ลาบเมืองล้านนา 2566 ศุกร์ที่ 31 มีนา และเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
ที่วัดทาสบเมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยมีเจ้าอาวาสวัดทาสบเมย นายโยธิน ประสงค์ความดี ปลัดจังหวัดลำพูน นายบุญส่ง ชัยมณี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูน นายรุ่งโรจน์ สุนทร ท้องถิ่นจังหวัดลำพูน นางบำเพ็ญ เมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน นายประกอบ ยอดยา นายอำเภอแม่ทา หัวหน้าส่วนราชการอำเภอแม่ทา นายกเทศมนตรีตำบลทาขุมเงิน เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลทาขุมเงิน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม จังหวัดลำพูนได้ดำเนินการโครงการอำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อสร้างความตระหนักรู้และขับเคลื่อนกลไกการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ให้เกิดการมีส่วนร่วมในกิจกรรม การพัฒนากิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ส่งผลต่อการสร้างสังคมที่เข้มแข็ง การปรับเปลี่ยนค่านิยมให้เสียสละ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ เอื้อเฟื้อแบ่งปันผู้อื่น โดยอาศัยหลักการทรงการและการพัฒนาประเทศตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติราชการ และขยายผลการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข โดยในวันนี้อำเภอแม่ทาได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุเป้าหมายตำบลเข้มแข็ง ธมิสา รายงาน